สวัสดีครับ กราบสวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับวิดีโอการปลดล็อกนะครับสำหรับวันนี้นะครับเรามาทำการปลดล็อก Reno 2F นะครับ ให้ตัวเครื่องนะครับใส่ได้ทุกเครือข่ายนะครับ รวมไปถึงนะครับปลดล็อก ค้างชำระรายเดือนนะครับ อันดับแรกสำหรับลูกค้าที่ส่งเครื่องมานะครับ ข้อมูลของท่านจะหายหมดนะครับ ไม่สามารถเก็บข้อมูลได้นะครับ หลังจากที่ทางร้านเรารับเครื่องมาเรียบร้อยแล้วนะครับ รูปแบบการปลดล็อกก็จะเป็นการปลดล็อกผ่านสาย USB นะครับ เส้นเดียวนะครับ ไม่ได้มีการแกะเครื่องแต่อย่างใดนะครับ ตัวเครื่องหลังจากที่ทำการปลดล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวเครื่องจะใส่ซิมได้ทุกเครือข่ายนะครับ ปิดเปิดเครื่องได้นะครับ สามารถ Factory Reset นะครับ หรือเรียกภาษาไทยว่าการตั้งค่าโรงงานนะครับได้นะครับ ทำได้ทุกอย่างนะครับ เรียกได้ว่าสมบูรณ์กันเลยทีเดียวนะครับสำหรับเวอร์ชันนี้นะครับ ไม่ว่าตัวเครื่องจะมาเวอร์ชันไหนนะครับ เราก็ทำการปลดล็อกนะครับให้ได้ทุกเวอร์ชันนะครับ สามารถใส่ซิมได้ ทุกเวอร์ชันนะครับ สามารถตั้งค่าโรงงานเครื่องได้นะครับ ปิดเปิดเครื่องได้ปกตินะครับ ไม่ต้องกลัวแบตเตอรี่จะหมดหรือว่า ปิดเครื่องไม่ได้นะครับ รูปแบบ การปลดล็อกของเราถาวรสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้รูปแบบการปลดล็อกนะครับ ก็จะเป็นการ อัปเกรดนะครับ ผ่านสาย USB นะครับ ตอนนี้ตัวเครื่องนะครับ เราทำการอัปเกรดนะครับ เฟิร์มแวร์นะครับ ซอฟต์แวร์ รวมไปถึง Security ต่างๆ เข้าไปในเครื่องนะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ตัวเครื่องอาจจะวิ่งอยู่ประมาณ 50-60% นะครับ เดี๋ยวเรารอกันสักครู่หนึ่งนะครับ ตัวเครื่องวิ่งถึง 100% แล้ว เดี๋ยวเราทำการเปิดเครื่องเช็คกันให้ดูนะครับ ตอนนี้ตัวเครื่องนะครับก็ทำการ วิ่งมาถึง นาทีที่ 90 แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการเปิดเครื่องนะครับ พร้อมทดสอบกันนะครับว่าหลังจากที่ เราทำการปลดล็อกให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวเครื่องจะกลับมาใช้งานได้สมบูรณ์ 100% หรือเปล่านะครับ ตรงนี้ทางร้านต้องขอปิด โซนหน้าจอคอมพิวเตอร์ไว้นะครับ เพื่อเป็นการ ป้องกันนะครับ การ ปลดล็อกของเรานะครับ จะได้มีปลดล็อก กัน ต่อไปนะครับ โอเค ตอนนี้ตัวเครื่องนะครับขึ้น Oppo ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องนะครับ ว่าจะสามารถใช้งานในโหมดปกติได้หรือเปล่านะครับ โอเค เดี๋ยว เราต้องทำการใส่ไฟล์ Security อีกหนึ่งครั้งนะครับ หลังจากนั้นตัวเครื่องจะกลับมาใช้งานได้ปกติครับ สำหรับระยะเวลาในการปลดล็อกนะครับสำหรับลูกค้าที่ จะเข้ามาปลดล็อกที่ร้านนะครับ ใช้เวลาปลดล็อกประมาณ 1 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ สามารถรอรับเครื่องกลับไปได้เลยนะครับ ไม่ต้องทิ้งไว้นะครับ เราก็สามารถ กลับมาใช้งานเครื่องได้เหมือนเดิมเลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องห่วงว่าอนาคตนะครับ จะกลับไปล็อกอีกหรือไม่นะครับ ตรงนี้เราก็ทำการ แก้ไข ให้ 100% แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวตรงนี้ต้องทำการ เสียบเครื่องอีกสักครู่หนึ่งนะครับ เพื่อทำการแก้ไข Security อีกหนึ่งรอบนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการสปีดวิดีโอให้นะครับ เราจะใช้สปีดเล็กๆน้อยๆนะครับ เพื่อตัดเวลานะครับ แล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าตัวเครื่องนะครับ หลังจากที่ ทำการปลดล็อกทั้งเฟิร์มแวร์นะครับ ปลดล็อกทั้ง Security แล้วตัวเครื่องจะกลับมาใช้งานได้อย่างไรนะครับ โอเค เดี๋ยวเรารอเปิดเครื่องสักครู่หนึ่งนะครับ ตอนนี้คิวการส่งมาปลดล็อกนะครับ ค่อนข้างเยอะนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจจะปลดล็อกนะครับ ก็รีบส่งมานะครับ ก่อนที่ระบบ การจัดการของ Oppo นะครับ จะปิดนะครับ เราก็จะไม่สามารถปลดล็อกเครื่องได้นะครับ ตอนนี้ตัวเครื่องกลับมาสู่หน้าปกติเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ เราก็ใส่ซิมทดสอบในเครื่อง แล้วนะครับ ตอนนี้สังเกตได้ว่าสัญญาณขึ้นปกติแล้วนะครับ ก็สังเกตเห็นได้ว่าตอนนี้สัญญาณ มาปกติแล้วนะครับ เดี๋ยวเราทำการเปลี่ยนเมนูภาษา ให้เป็นภาษาไทยนะครับของบ้านเรานะครับ แล้วเรามาเช็คกันต่อนะครับว่า ตัวเครื่องตอนนี้หลังจากปลดล็อกแล้วสมบูรณ์จริงหรือไม่นะครับ เดี๋ยวเราทดสอบด้วยการ ต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ รวมไปถึงนะครับ ปิดเครื่องนะครับ แล้วก็ทำการเช็คระบบการโทรนะครับ ว่า สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราทำการโทรออกเบอร์โทรศัพท์นี้นะครับ
โทรออกค่ะ ก่อนทำการโทรออกค่ะ กรุณาเติมเงินก่อนทำการโทรออกค่ะ
โอเคครับ ก็เป็นการทดสอบการโทรออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการทดสอบในการปิดเครื่องนะครับ เปิดใหม่นะครับ ว่าตัวเครื่องก็ยังใช้งานได้ปกติหรือเปล่านะครับ สำหรับตัวเครื่องที่ปลดล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถใส่ได้ทุกเครือข่ายเลยนะครับ เดี๋ยวเรารอตัวเครื่องเปิดเข้าเมนูกันสักครู่หนึ่งนะครับ โอเค สัญญาณก็ขึ้น To Move H นะครับ ขึ้นปกติแล้วนะครับ ตัวเครื่องสามารถปิดเปิดได้ปกตินะครับ วิดีโอการจัดทำนี้เป็นวิดีโอเรียลไทม์นะครับ ไม่ได้มีการตัดต่อ ภาพแต่อย่างใดนะครับ เพียงแต่ว่าอาจจะเร่งสปีดความเร็วขึ้นมาเท่านั้นเองนะครับ ตรงนี้สำหรับท่านใดที่สนใจจะปลดล็อกนะครับ ใต้คลิปวิดีโอเรามี Facebook ของร้านไว้ให้นะครับ รวมไปถึง ID LINE ก็เบอร์ 0938989099 นะครับ สำหรับท่านใดที่ค้นหาข้อมูลของร้านไม่เจอ สามารถพิมพ์เบอร์โทรศัพท์ไปที่ Google ได้เลยนะครับ พิมพ์เบอร์โทรศัพท์นะครับ แล้วก็กด ค้นหาใน Google ได้เลย ก็จะเจอข้อมูลรวมไปถึงผลงานต่างๆของร้านมากมายนะครับ ก็ทำการติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ โอเค วันนี้เดี๋ยวเราต้องขอลาไปด้วย OPPO Reno2F นะครับ ของคุณจิราพรนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะทำการรีวิวให้นะครับสำหรับลูกค้านะครับ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ